สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นกิจกรรมที่ สี่สิบสาม นะคะ เรามาสรุปเกี่ยวกับการคมนาคมทั้งสามทางกันค่ะ ครูโออยากจะชวนเด็กๆ เล่นทายคำปริศนาเกี่ยวกับการคมนาคม เด็กๆได้ฟังปริศนาคำทายแล้ว ลองทายกับผู้ปกครองดูนะคะ ว่าถูกหรือไม่ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ฉันมีปีกใหญ่ บินไปบินมา ลอยอยู่บนท้องฟ้า ทายซิฉันคือใคร เครื่องบิน แล่นร่องลอยไป กางใบรับลม ฝ่าคลื่นถาโถม อยู่กลางทะเล เรือใบ มีล้อหมุน เครื่องยนต์ก็มี ขับเร็วด่วนจี๋ ถึงที่ปลอดภัย รถ ขบวนยาวใหญ่ ไต่บนรางเหล็ก ตัวมันไม่เล็ก ทำด้วยเหล็กทั้งคัน รถไฟ หน้าตาน่ารัก แต่คนมักใช้เท้าถีบ รถจักรยาน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทายถูกไหมเอ่ย ถ้าใครทายถูกเก่งมากเลยค่ะ ในวันนี้ครูโอ๊ะอยากให้เด็กๆหยิบใบกิจกรรมที่ สี่สิบสาม ขึ้นมานะคะ แล้วให้เด็กๆลองวาดการคมนาคมทั้งสามทาง คือทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ เด็กๆลองวาดยานพาหนะ ภาพโตๆเลยนะคะ วาดให้ได้หลายๆชนิด และลองเล่าให้ผู้ปกครองฟังซิว่าเด็กๆวาดรูปยานพาหนะอะไรบ้าง และเป็นการเดินทางทางไหนนะคะเด็กๆ เด็กๆขณะทำกิจกรรม เด็กๆสามารถถ่ายภาพและวิดีโอส่งมาในห้องไลน์ห้องเรียนเราได้นะคะ ในวันนี้ครูโอ๊ะหวังว่าเด็กๆจะทำงานอย่างมีความสุขนะคะ ครูโอ๊ะขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย